ป่านนี้ รู้สึกเจนรงค์ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ใจเย็น
ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
ใจเย็นๆเพคะองค์หญิงเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะเพคะ
เลย
แล้วลูกชายของเราด้วยโขมพัฒน์
และแล้วขุนศึกเจนรงค์ก็พาน้องสาวจุฑามาศเดินทางขึ้นเฝ้าองค์หญิง
ไป เออนี่ ถึงวังแล้ว เอ็งเป็นอะไรเนี่ย
ฉันกลัวนะสิ
จะกลัวทำไมแล้วองค์หญิงน่ะรับสั่งให้พี่เนี่ยมาตามตัวเองเข้ามาในเมืองไม่ต้องกลัว เออมา มานี่ตรงนี้ ตรงนี้เลยตรงนี้ ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
อ้าว ขุนศึกเจนรงค์
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามาได้แล้วนะ
กระหม่อมฉันน่ะไปนำน้องสาวมาขึ้นเฝ้าองค์หญิงแล้วนะพระเจ้าค่ะ
ไหนล่ะน้องสาวของท่าน
นี่พระเจ้าค่ะน้องสาวของหม่อมฉันจุฑามาศ
หม่อมฉันจุฑามาศถวายบังคมเพคะ
โอ้โห จุฑามาศ มาทางนี้ขึ้นมาข้างบนนี่
ไปสิ เออมานี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมานั่งตรงนี้
ไป เถอะ
โอ้โห น้องสาวของท่านเนี่ยสวยจังเลยเนาะ
ก็สวยติดพี่เลยพระเจ้าค่ะ
แม่ ดีมากดีมากรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะได้ฟังข่าวดีจากเราเอ๊ะ ว่าแต่ลูกของเราขมพัดป่านนี้ยังไม่เห็นมาเลยสักที
ก็ ไอ้มหาดเล็กคนนั้นไปตามแล้วนี่พระเจ้าค่ะยังไม่ถึงอีกเหรอ
มันไปตามไปถึงไหนฮะ
อ้าวไอ้นี่มัวทะเลถลายที่ไหนเนี่ย
มาแล้วครับไปมหาดเล็กอุทัยสวรรค์ครับ
โอ้โหไม่ได้กลับมาตั้งนานนะ ดูแปลกหูแปลกตาไปเยอะ
ถวายบังคมพระยาค่ะเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านของพระพัฒน์เสด็จกลับมาที่เมืองแล้วพระยาค่ะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่
เข็มมัน
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นราชบุตรเดินทางกลับมาครับ
เสด็จแม่ราเทวี
เป่าชีวิตไต
ขอเดชะ
หลังจากสิ้นบุญพระสวามีไป
ทำไมยามที่เห็นหน้าลูกกลับมาครั้งนี้ แทนที่จะดีใจ ที่ลูกได้กลับมาหาเสด็จแม่ แต่เสด็จแม่กลับร้องไห้ นี่มันหมายความยังไงกันพี่คะ
ที่เสด็จแม่ร้องไห้นั้น ก็เพราะว่าตอนนี้เสด็จพ่อของเจ้า ก็ได้สิ้นสวรรคตไปแล้วนะลูก
สิ้นสวรรคต เสด็จพ่อ เพราะเรื่องอะไร ใครเป็นคนทำเสด็จพ่อกับหม่อมฉัน มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่คะ
ก็เพราะไอ้ชัยยะสุรมหาราช แห่งแผ่นดินสารวิน มันยกกองทัพมาตีเมืองเราทานตะวัน มันฆ่าเสด็จพ่อของเจ้าด้วยเลือดเย็น
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อยกกองทัพไปข้างนั้น มีดเล่มเข็มอันก็ไม่นำติดตัวไป ไอ้กษัตริย์ชัยยะสุรมหาราช มันจะคิดฆ่า เสด็จพ่อของเจ้า แต่ด้วยเวรกรรมของมัน ได้ขุนศึกเจนรงค์นั้นมาช่วยเขาไว้ ทำให้เมืองของเราทานตะวันนั้นมีชัยชนะกลับมา แต่ทุกๆปีของเมืองสารวิน มันจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมายังเมืองแผ่นดินเราทานตะวัน ลูกของแม่ โขมพัด เจ้ากลับมาครั้งนี้ เสด็จพ่อของเจ้า ได้มอบหมายให้เจ้านั้น ได้เป็นราชทายาทคนใหม่ ปกครองเมืองทานตะวัน นี่คือพระแสงอาชญาสิทธิ์ ลูกจะต้องเป็นราชทายาท สืบแผ่นดินทานตะวันสืบต่อไปลูก
มอบพระแสงให้กับราชบุตร โขมพัฒน์
ราชบุตร จงเจริญ โอมพัฒน์จงเจริญ
กระหม่อมฉันดีใจด้วยนะพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
จ้า
โอ้ สง่างามเหลือเกินพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันดีใจด้วย
ขมพัฒน์จงเจริญ ประยุทธ์จงเจริญ ประยุทธ์ไหนนะ ไอ้พาติดคุกอีกแล้ว ออกมาออกมา อะไร ออกมาจากวัดออกมา ไปนั่งไกลๆกูเลย มึงบ้าปะเนี่ย ออกมาจากวัดมาดูลิเก ไม่เกี่ยวกับเขา กระหม่อมฉันดีใจเหลือเกินที่พระองค์ท่านจะได้เป็นเจ้า
อ่าฮะ
อย่างเต็มตัว
จริง
ไหนๆเป็นเจ้าแล้วก็อย่าลืมขุดอุโมงค์ใต้เมืองนะพะยะค่ะ
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่ชอบเลย
เขาจะขึ้นจานบินไป แหมนิ้วหน้าไปนวดข้าว
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
ต่อไปนี้ลูกโขมพัดลูกแม่ เจ้าต้องปกครองโดยทศพิธราชธรรมนะลูก
ขอเดชะ กระหม่อมสัญญา
โอ
กระหม่อมฉัน้จะปกครองทานตะวัน ด้วยทศพิธราชธรรมเหมือนกับพระบิดา พี่ครับเสด็จแม่
ดีเลยลูก ขุนศึกเจนรงค์
รับให้เกล้าพระเจ้าค่ะ
พระใหญ่มาก
การที่จะเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินทานตะวัน จะต้องมีแก้วถึงกี่ประการกันลึก
อ๋อ ต้องมี
กี่ประการกัน
ก็ต้องมีสามประการแหละพระเจ้าค่ะ
สามประการ
พระเจ้าค่ะ
เอ้ามันมีอะไรบ้างล่ะ
มันก็ต้องมีช้างแก้วม้าแก้วบัลลังก์แก้วและที่สำคัญที่สุดก็ต้องเป็นพระมเหสีแหละพระเจ้าค่ะ
โอ้
เมียแก้ว
โห ช้างแก้ว ม้าแก้วบัลลังก์แก้วแล้วก็เมียแก้ว
ถูกต้องเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้ามีครบทุกอย่างแล้วนะ แต่ขาดอยู่อย่างเดียวนั่นน่ะ
ขาดดวงแก้ว
นั่นคือเมียแก้ว
ไม่ใช่ขาดดวง
เสด็จแม่ นี่อย่าบอกว่าเสด็จแม่จัดเตรียมให้กระหม่อมฉันแล้ว นี่กระหม่อมฉันอยาก
ไม่ต้องห่วงลูกเสด็จแม่ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ยิ้มไว้ยิ้ม
เสด็จแม่ที่อย่างนั้นกระหม่อมฉันให้ทหารไปรับนางเข้ามาในเมืองหลวง
ไม่ต้องเพราะว่าแม่น่ะรับมาแล้วลูก
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เสด็จแม่รับมาแล้วด้วย
ใช่
นี่รับมาตอนไหนอ่ะ
อีกคนนี้เปล่าแม่
ไม่ใช่ ลูกของมาพัด นี่ คือจุฑามาศ น้องสาวของเจนรงค์ ที่จะได้รับตำแหน่งพระมเหสีเทียบประทีปของเจ้า
น้องกระหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะหญิง
ยิ้มสร้างความตกใจกับพระองค์
อ้าว โอ้ยดีใจจะร้องไห้
อย่าร้องไห้
เฮ้ย
อย่าร้องไห้แม่ลูก
เสด็จแม่
ทีนี้ก็มีครบแล้วช้างแก้วม้าแก้วแล้วก็บัลลังก์แก้วแล้วก็เมียแก้ว
ขอเดชะ
ติดขัด
กระหม่อมฉัน ยังไม่พร้อมจะแต่งงานตอนนี้หรอกพี่ค่ะ
อ้าว แล้วเมื่อกี้ลูกบอกว่าอยากจะแต่งงาน
เสด็จพ่อ เพิ่งสิ้นสวรรคตลงไป ไอ้ท่านจะให้ลูกมีความสุข ลูกทำไม่ได้ ตอนนี้บ้านเมือง มันยังมีภัยอยู่ กระหม่อมฉันต้องการเดินทางเข้าสู่สารวินนคร เพื่อไปรับเครื่องราชบรรณาการ ด้วยตัวกระหม่อมฉันขอมาพัดพี่ค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าข้าพระองค์ท่านโขมพันธ์
ของมา
กระหม่อมฉันคิดว่าไอ้เรื่องการแต่งงานเนี่ยอย่าขัดเลยเป็นคำสั่งของพ่อของพระองค์ท่านและเรื่องเครื่องบรรณาการเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะตอนนี้เราทั้งสองเนี่ยก็เปรียบเสมือนทองแผ่นเดียวกันแล้วลงเรือเดียวกันแล้วกระหม่อมฉันจะรับอาสาไปรับเครื่องบรรณาการกลับมาเองพุทธเจ้าค่ะ
เสือก
ทำไมไปว่าขุนเสือกเขาอย่างนั้น
เฮ้ย ขุนศึก
ขุนเสือก
ท่านไม่ต้องยุ่ง
ให้เอา
เรื่องนี้ เราตัดสินใจเองได้เสด็จแม่ กระหม่อมขอไป เพียงทหารสองนายแค่นี้พอพี่ค่ะ
ไม่ได้ แม่เห็นด้วยกับขุนศึกเจนรงค์ เพราะฉะนั้นแม่จะให้ขุนศึกเจนรงค์ติดตามเจ้าไปด้วย
เอ้ากระหม่อมเห็นว่าไม่เหมาะพี่ค่ะ
แต่แม่เห็นว่ามันจำเป็น
กระหม่อมว่าไม่เหมาะ
แต่แม่เห็นว่ามันจำเป็น
กระหม่อมเป็นเจ้า
แต่ฉันเป็นแม่
กระหม่อมฉันก็เป็นพี่เมียด้วยครับ
เสือกแล้วมีเสือกแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่ แม่จะให้ขุนศึกเจนรงค์ติดตามลูกไป
เสด็จแม่
ลูกรู้ไหม ว่าเขาลือกันหนาหู ว่าแผ่นดินเมืองสารวิน นั้นมีผู้หญิงที่สวย ผ้าไหมงามน้ำตาลหวาน แม่กลัวว่า ลูกของมาพัดเนี่ย จะกลายเป็นมดที่ตกอยู่ในโถน้ำตาลจนตัวตาย ไม่ได้แล้ว การไปในครั้งนี้แม่เป็นห่วงยิ่งนะ เพราะฉะนั้นคุณศึกเจนรงค์
รับได้เก้า
เราจะให้สิทธิ์ท่านในตัวของลูกเรา สั่งสอนและตักเตือนได้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ไปลูก แม่จะรอการกลับมา รีบไปแล้วก็รีบกลับมานะลูกนะ จุฑามาศไปลูก
มาลูก
องค์หญิงนี่ก็
อย่าห่วงเลยพระเจ้าองค์หญิงของฉันจะดูแลและทูลอย่างดีเลย
พอได้เป็นพี่เมียเจ้าแล้วแอค
เผด็จการ
ขุนศึกเจนรงค์
พระเจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งของเสด็จแม่สินะ ท่านจำเป็นต้องไปในการครั้งนี้ ไปนะไปได้ แต่ไม่ต้องออกความคิดเห็นกับเรา แม่ จุฑามาศน้องสาวสินะ
พระเจ้าค่ะ
รู้ว่าน้องจะได้แต่งงานกับองค์พระมหากษัตริย์ จะเป็นพี่เมียเจ้า ยิ้มหน้าบานเชียว
<laughs> คนมันหน้าหวานอยู่แล้วทำไงได้ล่ะพระเจ้าค่ะ
จำไว้ดีนะถุยถุยถุยไปได้ แต่ไม่ต้องเสือก
อุ้ย
รู้ไว้ด้วยขุนเสือก
เฮ้ย มึงอะอย่าปากดี
โอ้
คนเราเนี่ยนะดวงมันพุ่งเนี่ยมันพุ่งจริงๆนะแต่ก่อนเนี่ยกูเป็นเพื่อนมึงใช่ไหม
นะ
ทำอะไรไม่ต้องเกรงใจแต่ต่อไปนี้จำไว้ด้วยนะ พี่เมียเจ้าเว้ย
หน้ามือเป็นหลังตีนเลยลูกเนี่ย
มาเป็นไง
จะคบกันต่อไหมเนี่ย
มาดกับหมา
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง